คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดยเฟรนแชมพูแชมพูลดอาการผมร่วง ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ
อาจารย์บ้องอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับพี่แบงค์
โอเคได้อาจารย์บ้องอยากฟังมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องวัด ของอาจารย์บ้องเนี่ยนะผิดบาปคราบเด็กวัดเป็นยังไง
ครับ
ลุยได้เลยครับ
ครับผมก็สวัสดีคุณแบงค์นะครับสวัสดีทีมงานแล้วก็ผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องเนี้ยนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นตอนผมเป็น เด็กวัด ก็อย่างที่ผมเคยเล่าไปในหลาย ๆ ครั้งนะครับ ว่า ตัวผมเองเนี่ย ผมอยู่วัดตั้งแต่ป.4 เพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่มี คนอยู่ที่บ้านแล้วปู่กับย่าก็ไปอยู่นาอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอามาฝากที่วัด
อืม
ผมก็ ไปอยู่วัดทีนี้ตอนที่เราอยู่วัดเนี่ย มันก็จะมีเด็กวัด แล้วก็มีคนวัด เด็กวัดก็คือหมายถึงเด็กที่มาอาศัยอยู่ที่วัด มาเป็นเด็กคอยรับใช้ พระในวัดอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
มาอาศัยอยู่ในวัดส่วนคนวัดก็คือเป็นคนโต เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุแล้วไม่มีที่ไปไม่มีที่อยู่ก็มาขออาศัยอยู่ที่วัด
อืม
แบบนี้จะเรียกว่าคนวัด ทีนี้นะครับ เรื่องที่จะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องของตลาดเนี่ยก็คือเป็น แกเป็นคนวัด ตอนผมเนี่ยทันแก ช่วงประมาณสักปีกว่าๆเนี่ยครับ เพราะว่า ตอนผมเข้าไปอยู่ที่วัดเนี่ย ผมก็ไปเจอแกคนวัดเนี่ยจะมีอยู่สองคนก็คือมีตาหมายกับตลาดทีนี้
ครับ
แล้วตัวตลาดเนี่ยครับแกเป็นปริโอ แกเป็นปริโอแกก็พิการเนาะแล้วก็ตามร่างกายแกเป็นโรคสะเก็ดเงิน
ครับ
ตัวแกก็จะด่างๆแล้วก็มีแบบเป็นขุยๆเป็นสะเก็ดแล้วก็ผิวหนังแดงๆเนี่ยครับหัวขาวๆแล้วลักษณะของแกเนี่ยที่เป็นจุดเด่นเลยนะครับแกจะถือไม้เท้าอันหนึ่งไม้เท้าของแกเนี่ยเป็นไม้เท้าไม้ทำจากไม้ไผ่นะครับ แล้วก็จะมีปินโตที่เป็นปินโตเถายาวนะครับมัดอยู่กับ ไม้เท้าแกตลอด ทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับก็คือมันเป็นเรื่องปกติแบบที่เราเห็นเป็นประจำวันเลยครับเพราะว่าตอนเช้าเนี่ย เด็กวัดต่างๆเนี่ยก็จะไปบิณฑบาตกับพระแล้วก็ กลับมาปุ๊บเราก็จะเอากับข้าวทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเอากับข้าวทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเพื่อที่จะแยกจัดกับข้าวไหนที่เป็น ลักษณะเดียวกันอย่างเช่น สายที่หนึ่งได้ไข่เจียวสายที่สองได้ไข่เจียวก็จะเอามารวมเป็นไข่เจียวแล้วก็จะแบ่งเป็น3 พา4 พา
อืม
อันนี้ก็คือเด็กวัดจะเป็นคนจัด
ครับ
ผมก็จะจัดกับข้าวแล้วก็เอาขึ้นถวายพระแต่ว่าในระหว่างที่เราจัดเนี่ยครับพระท่านก็จะลงไปอยู่ด้านล่าง พวกเราที่เป็นเด็กวัดเนี่ยเราก็จะเตรียมน้ำเตรียมจานเตรียมพาข้าวพระอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า ตรงนั้นอ่ะก็จะมีตลาดแกก็จะคอยเอาไม้เท้าเนี่ยเขี่ยเอากับข้าวที่เอามาวางหลังจากบิณฑบาตแล้วนะครับแกก็จะเขี่ยแกอยากได้อันไหนแกก็จะเอาไม้เท้าเดเข้าไปแล้วก็เขี่ย เขี่ยออกเขี่ยออกซึ่งเด็กวัดเนี่ยไม่กล้าพูดอะไรเพราะว่าแกด่า แกจะด่าแล้วแกก็ถ้าแกโมโหอะไรเงี้ยครับแกก็จะเอาไม้เนี่ย หมายถึงว่าตวัด ไม้เท้าแกนะครับตวัดจะฟาดเด็กวัดก็เลยไม่กล้ากับแก
เออ
แกก็เป็นอย่างเงี้ยมาตลอดครับแล้วช่วงวันพระ ช่วงเวลาวันพระที่จะต้องขึ้นศาลาอะไรเงี้ยครับแกก็จะ ขึ้นก่อนพระหมายถึงว่าพอ กับข้าวเขาเอาเตรียมขึ้นอาสน์หมดแล้วอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีกับข้าวที่เหลือไว้สำหรับ
อือฮึ
ฉันเพล ก็จะใส่ในตู้แต่ตลาดเนี่ยแกก็จะเดินมาแล้วแกก็จะถือปิ่นโตอันนึง แล้วเสียงก็จะมาเสียงไม้เท้ากระแทกลงพื้น ปักแล้วก็เป็นเสียงปิ่นโตกระแทกกับตัวไม้เท้าแก
ครับ
ปัก แก้ง ปัก แก้ง
อืมๆๆ
อย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นเสียงแกเดินทุกคนก็จะรู้แล้วว่าตลาดมาขนาดโยมที่มาทำบุญนะครับก็ยังไม่กล้าพูดอะไร ผมเคยเห็นครั้งหนึ่งนะครับก็คือ มีคนที่เขามาทำบุญเนี่ยเขาก็ด่าตลาดกลางศาลาเลยบอกว่าแกจะมาเอาของพระไปกินได้ยังไงพระยังไม่ทันได้สวดเลย
เออ
ตลาดแกก็ ถือเอาไม้เท้าเนี่ยชี้หน้า มันเรื่องของกูมึงมาทำบุญมันก็เรื่องของมึง
โอ้โฮมาเฟียวัดนี่หว่า
มึงทำบุญมึงก็ทำไปมึงทำแล้วมึงจะคิดมากทำไม
โอ้โฮเออ
นะครับอันนั้นก็คือผมเห็นเลยเพราะว่าเขาด่ากันกลางศาลา
ครับ
แล้วแกก็เดินไปที่ตู้ เป็นตู้กับข้าวแล้วแกก็อยากได้อะไรแกก็หยิบใส่ปิ่นโต
โอ้
ซึ่งหลวงพ่อเจ้าวาดท่านก็ไม่ได้อะไรนะครับท่านก็บอกปล่อยโยมเขาไปเถอะ เขาอยากได้อะไรก็ถือว่าเราทำทานไปด้วยอะไรเงี้ยครับท่านก็ พูดเพื่อแบบไม่ให้เกิดการทะเลาะกันนะครับ พอหลังจากมันเป็นแบบเนี้ยมาตลอดครับจน กระทั่ง วันก่อนวันพระ ที่เป็นวันพระดับขาดนะครับวันพระดับขาดก็คือเป็นแรม15ค่ำหรือแรม14ค่ำ
ครับ
ตลาดเนี่ยครับแก ป่วย แล้วทีนี้แกเริ่มเดินไม่ได้ ด้วยความที่แกอายุมากนะครับแกเริ่มเดินไม่ได้ หลวงพ่อเจ้าวาดท่านก็เลยมอบหมาย เด็กวัดมี6คนใช่ไหมครับก็วนกันคนละวันเอาข้าวมาให้ตลาดแล้วก็คอยเอาส่งข้าวส่งน้ำแล้วก็มาดูแก
อืม
ถ้าแกจะอาบน้ำก็ให้ตักน้ำมาให้แก
ครับ
บริเวณที่แกอยู่นะครับแกจะอยู่บริเวณกุฏิไม้ที่วัดที่บ้านผมนะครับก็คือจะมีทั้งหมดเนี่ย7ห้อง ก็คือมีห้องด้านเหนือสุดเนี่ยก็คือเป็นห้องใหญ่ แล้วก็เป็นห้องซอยเนี่ย5ห้องแล้วก็จะมาถึงห้องสุดท้ายเป็นห้องที่ตลาดเนี่ยแกอยู่ ซึ่งตั้งแต่ผมอยู่วัดมาเนี่ย ผมไม่เคยเข้าไปในกุฏิแกเลยไม่เคยเข้าไปในห้องแกเลยเพราะว่าแกไม่เคยเปิดห้องให้ใครเข้าไป
อืม
แกก็ป่วยแกป่วยอยู่ ประมาณเกือบเดือนเหมือนกันครับ
ครับ
จน กระทั่งแบบ ตอนหลังมาแกเริ่มแบบอยู่แต่ในห้องแกก็จะออกมาแค่เฉพาะตอนเย็น แล้วแกก็หายไป ทุกคนก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ แกก็หายไปคืนนั้นนะแกหายไปก็คือแกอยู่ในกุฏินะครับ แล้วหลวงพี่ที่เป็นพระบวชใหม่ครับที่อยู่ข้างข้างห้องแก ได้ยินเสียงเหมือนแกจะอ้วก ได้ยินเสียงแกแบบทั้งไอทั้งจะอาเจียนจะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ได้มีใครสนใจแล้วพอ มันจะเป็นวันพระดับขาดใช่ไหมครับก็คือเป็นวันพระสิ้นเดือน ทุกคนเนี่ยก็จะต้องไปจัดเตรียมเพื่อที่จะเตรียมงานของที่วัดนะครับก็ไม่ได้มีใครสนใจแก แล้วเพื่อนผมที่เป็นเด็กวัดอ่ะ ก็ไม่ค่อยถูกกับแกอยู่แล้วก็เลยปล่อยเลยไม่ได้ขึ้นไปดูแกไม่ได้เอาข้าวไปให้ไม่ได้เอาน้ำไปให้อะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็ผ่านไปประมาณ3 วันหลวงพี่ที่ แกอยู่ห้องข้างๆแกบอกแกเริ่มได้กลิ่นแบบตุๆกลิ่นแบบ เหมือนแบบมีอะไรตายอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็เลย จะไปเปิด ประตูห้องตลาดจะเรียกตลาดแต่ว่าห้องอ่ะล็อก ก็เลยไปหาหลวงพ่อเจ้าวาดหลวงพ่อเจ้าวาดก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยว มาช่วยกันงัดก็เอา พวกเด็กวัดเนี่ยก็มานั่งดูเนาะแล้วก็พระ ที่เป็นพระวัยรุ่นอ่ะเขาก็ เอาแฉลงอ่ะงัดกุฏิพองัดปุ๊บเปิดออกมานี่แบบ ผงะผมอยู่ตรงนั้นนะครับผม แบบผมตกใจมากเลยครับ มันไม่ได้ตกใจแค่เฉพาะร่างตลาดครับก็คือพอเปิดไปแล้วเนี่ยเห็นว่าตลาดเนี่ยแกนอน แล้วแกก็อืดแล้วครับ
อืม
แกนอนอืดแล้วไอ้ตรงบริเวณข้างๆแกมันก็จะมีพวกถ้วยกับข้าวถ้วยข้าวที่แบบมันกินแล้วมันเน่าๆแล้วแกไม่ได้ล้างนะครับ
ครับ
อยู่บริเวณรอบตัวแกเลยครับ แล้ว ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ ตรงข้างหลังตรงที่นอนแกมันจะมีพวกของสังฆทานนะครับ ที่เวลาเข้ามาถวายพระ แกก็ไปหยิบออกมาแล้วก็มาไว้กองไว้แบบเต็มกุฏินะครับ
อื้อฮือ
แบบล้นท่วมหัวแกท่วมตรงที่นอนแกครับแกก็สะสมไว้เต็มเลย
อืม ครับ
แล้ว หลวงพ่อเจ้าวาดบอกว่าเดี๋ยวไปช่วยกันดึงออกมาแต่พอเข้าไปใกล้มันไม่ได้ครับแบบกลิ่นมันแรงมากนะครับ
อาครับ
เข้าไปแต่ละคนเข้าไปนี่ก็แบบผงะหน้าออกไม่ไหวไม่ไหว หลวงพ่อก็บอกว่าถ้างั้นไปเอาธูปมา จุดธูปเป็นกำใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ให้ควันธูปอ่ะเหมือนมันกลบกลิ่นศพอะครับแล้วก็จับ พวกผมอะก็จับเสื่อที่แกนอนอะแล้วก็ลากดึงออกมาตอนที่ลากดึงออกมา มันมีแบบน้ำเหลืองไหลตามพื้นกระดานนะครับ
อา
พอดึงออกมาปุ๊บพวกผมก็ไม่ไหวแล้วก็วิ่งออกไปอ้วกกัน
อืม
หลวงพ่อเขาบอกว่าทางนั้นเดี๋ยวเอาเสื่ออีกผืนนึงมาคลุมตัวแกไว้ แล้วก็โทรตามพวกผู้ใหญ่บ้าน พวกผู้ใหญ่บ้านเขาก็ติดต่อประสานงานกับพวกกู้ภัยอะไรเงี้ยครับก็มีถุงมีอะไรมาห่อก็ด้วยความที่แกไม่มีญาตินะครับหลวงพ่อเจ้าว่าท่านก็ เมตตา สวดให้3 คืน ก็สวดไปคืนที่1คืนที่2ทีนี้พอคืนที่3ในช่วงคืนที่3เนี่ยครับก็คือเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกก่อนครับว่าในการสวดแต่ละคืนเนี่ยด้วยความที่แกไม่มีญาติเนาะหลวงพ่อ ท่านก็จะขอรับบริจาค ให้ชาวบ้านเนี่ยบริจาคของแล้วก็เอามาทำกับข้าวเพื่อที่จะเลี้ยงคนที่มาฟังพระสวด คืนสุดท้ายอะครับ หลังจากสวดเสร็จเนี่ยพวกเด็กวัดเนี่ย จะต้องเป็นคนเก็บศาลาแล้วก็ปิดศาลา แล้วก็ถึงจะกลับกุฏิได้ ก็ทุกคนอ่ะก็กลับกันหมดแล้วเรากินข้าวกินอะไรเสร็จเราก็ช่วยกันล้างหม้อล้างอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ พอปิดไฟออกจากศาลาแล้วนะครับ เพื่อนผมอ่ะมันหันกลับไปที่ศาลาแล้วบอกว่าให้ลืมปิดไฟดวงนึงแต่พอมันหันกลับไปมันเห็นว่าเป็นเงาคนแบบสูงๆเลยครับยืนคู่กับปล่องเมรุนะ
อืม
มันก็บอกเฮ้ยเปรต พอบอกเปรตเท่านั้นนะครับวิ่งวงแตกเลยครับก็วิ่งวิ่งไปที่ กุฏิไปรวมกันที่กุฏิแล้วก็บอกเฮ้ยมึงเห็นไหมมึงเห็นไหม ผมก็บอกไม่เห็นบอกมึงเห็นคนเดียวใช่ไหมถ้างั้นก็แยกย้ายกัน ตอนเช้า ก็พระท่านก็ไปสวดแล้วก็วันนั้นก็เผาแกหลังจากเผาแกเสร็จแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
จนแบบเวลาผ่านไปครบ100 วันแกครับ ครบทำบุญ100 วันแต่ว่าไม่ได้มีใครทำบุญให้นะครับ แล้วเป็นเรื่องปกติก็คือเด็กวัดเนี่ยตอนเช้าเวลา ตอนเช้าเวลาเรารอไปบิณฑบาตเนี่ยพระกำลังสวดทำวัดเช้าเนี่ยเราก็จะไปนั่งเช็ดบาตรเช็ดปิ่นโตเพื่อที่จะรอพระเนี่ย ไปบิณฑบาตตอนเช้าทีนี้เพื่อนผมก็นั่ง เล่นนั่งคุยแล้วมันมีเพื่อนผมคนนึงเนี่ยมันชอบแกล้งเพื่อนชอบหลอกผีชอบอะไรเงี้ยครับ มันก็เอาลูกพวกลูกมะนาวลูกอะไรที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ขว้างไปตรงกุฏิตลาดนะครับ ตรงที่เรานั่งเช็ดบาตรนะครับ มันก็เอาลูกอันเนี้ยขว้างไปที่ประตูห้องตลาดแต่นี้พอขว้างไปแล้วปึ้งพวกเราก็ตกใจแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะก็คือพอลูกอันนี้มันไปกระทบ ประตูแล้วใช่ไหมครับประตูมันก็แง้มออก
อืม ครับ
ปึ๊บแง้มออกมาหน่อยนึง แล้วอยู่ดีๆครับลมมันก็พัดหวนแบบฟืบประตูมันก็แอด แล้วลมมันก็พัดกลับมาอีกทีนึงประตูมันก็ปัง
อืม
พวกผมก็ตกใจ กันทีนี้ก็กระโดดแล้วก็วิ่งเข้าไปในหอสวดมนต์ที่พระกำลังสวดมนต์อยู่ครับ ก็บอกผีหลอกผีหลอกแต่ว่าตอนนั้นก็คือไม่ได้เห็นอะไรครับแต่ว่าเราตกใจ พอเข้าไปนั่ง ข้างใน ตรงหอสวดมนต์นะครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสบอกเฮ้ยพวกมึง เบาๆกันหน่อยพระเขาสวดมนต์อยู่ ก็ นั่งสวดแล้วมันถึงตอนช่วงที่กำลังจะแผ่เมตตาครับก็คือจะสวดเสร็จนะครับ พอจะขึ้นบทแผ่เมตตาเสร็จปุ๊บ พระใหม่อะครับพระใหม่ที่เป็นพระบทใหม่ที่นั่งอยู่ที่นั่งสวดมนต์อยู่ครับ ท่านบอกเฮ้ยเปรต
อืม
พระทุกคนก็หันไปมองแล้วทีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนแบบพระท่านเห็นองค์เดียวครับ พวกผมเป็นเด็กวัดพวกผมก็นั่งกลัวกันอย่างเดียว แล้วหลวงพ่อก็บอกว่าอย่างนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนบทสวดเป็นสวดบทกรณียเมตตาสูตร เป็นบทสวดที่ ใช้สวดสำหรับส่งพวกดวงวิญญาณอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สวดในระหว่างที่สวดเนี่ยนะครับ พระหนุ่มที่เป็นพระบทใหม่นะครับ ท่านเห็นว่าเห็นเป็นขาคนครับเดินผ่านหน้าต่างเป็นขาใหญ่ๆเลยนะครับ
อื้อฮือ อืมๆ
เดินผ่านหน้าต่างแล้วก็เดินวนเสียงหมามันหอนนะครับมันก็หอนอ้อมอยู่นะครับอ้อมตรงหอสวดมนต์นะแล้วพอพ้นจากเสียงหมาหอนมันเป็นเสียงปี๊ด ปี๊ดอย่างเงี้ยครับ
อืม
แบบลากยาวๆไม่หยุดเลยครับหลวงพ่อก็บอกสวดต่อสวดต่อไปจนกว่าจะหยุด ก็สวดกันจนเสียงพ้นหมดเสียงหมาหอน พอหมดเสียงหมาหอนเสร็จปุ๊บก็หลวงพ่อก็บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรหรอกเราก็คิดไปเอง เดี๋ยวเราก็ไปบิณฑบาตตามปกติคนสุดท้ายก็คือ ก็ไปบิณฑบาตหลังจากนั้น พออีกวันนึงครับหลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวนัดพวกโยมๆเนี่ยมาทำบุญให้ตลาดแล้วกันเพราะมันครบ100 วันแล้ว ก็เลย นัดกับพวกโยมพวกอะไรครับมาเจริญพระพุทธมนต์เย็น สวดมนต์เย็นนะครับ สวดมนต์เย็นที่ศาลาใหญ่ทุกคนก็อยู่ในศาลาพวกเด็กวัดเด็กอะไรก็อยู่ในศาลานะครับแต่พอสวดเสร็จให้พรเสร็จกำลังจะลงศาลาหมามันหอนครับตอนนั้นประมาณทุ่มกว่าๆหมามันหอนแล้ว มันหอนเหมือนตอนที่เราเจอบนหอสวดมนต์นะครับ
ครับ
พอสิ้นเสียงหมาหอนมันก็เป็น แบบยาวๆแบบลากเสียงเนี่ยครับแล้วเสียงอ่ะมันอยู่ตรงต้นฉำฉาข้างหน้าศาลา ทีนี้พวกโยมก็ไม่มีใครกล้าลงเลยครับไม่มีใครกล้าลงศาลาหลวงพ่อก็บอกมานี่เดี๋ยวฉันจะพาเดินลง หลวงพ่อท่านก็พาเดินลงแล้วหลังจากนั้นก็แยกย้าย วันนั้นที่จริงพวกผมจะต้องปิดศาลานะครับแต่พวกผมไม่กล้าผมก็เข้ากุฏิเลยก็ศาลาก็เปิดทิ้งไว้งั้นนะครับ แล้วตอนเช้าทำบุญอะไรเสร็จก็ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับจน
ครับ
แบบเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ แล้วมันมีเรื่องอยู่ว่าโยมที่เขามาจำศีลนะครับโยมจำศีลก็คือเป็นคนแก่เวลาเข้าพรรษานะครับเขาก็จะมาจำศีลในทุกวันพระ แล้วตอนที่เขา นอนเนี่ยครับตอนที่เขานอนอ่ะเขาได้ยินเสียงทั้งหมดเลยแบบ โยมจำศีลที่อยู่ในศาลาประมาณ อายุประมาณ50-60ขึ้นอะไรเงี้ยครับเขาก็อันเนี้ยผมไม่เห็นนะครับแต่ว่าเขาเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าพอหลังจากเหตุการณ์เนี้ยโยมไม่มาจำศีลเลยจนแบบ 3-4 วันพระครับแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าในช่วงที่กำลังนอนอยู่อะช่วงประมาณสักตี 2กว่าๆเนี่ยครับ เขาได้ยินเสียงหมาหอนแล้วที่เนี้ยเสียงหมาหอนมันจับใจครับ มันหอนแล้วมันลากเสียงมันลึกมันบาดลึกจนทุกคนน่ะนอนไม่ได้เขาก็เลยลุกขึ้นมาคุยกันคนตามภาษาคนแก่นะครับเขาก็ลุกขึ้นมาคุยกันแต่ว่า เสียงที่มันแหลมๆอ่ะ มันอยู่ตรงหน้าศาลาเขาก็หันมองไปทางเดียวกันครับ อันนี้คือคนแก่เล่าให้ฟังนะครับก็คือเห็นเป็น มีร่างคนสูงๆนะครับเอาขาห้อยกับ ต้นฉำฉากิ่งฉำฉาครับแล้วก็ห้อยตัวลงเอาผมอ่ะแล้วเอาหัวทิ่มลงพื้นแล้วก็ แกว่งตัวเอาผมกวาดพื้นนะครับ
อื้อฮือ โอ้โฮ
อันนี้คือคนแก่เห็นนะครับแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟัง
โอ้โฮโคตรน่ากลัวเลยว่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็คือโยมที่มาจำศีลนะไม่มาจำศีลแบบ 3-4 วันพระก็คือไม่มีใครมาจำศีลเลยครับ จนหลวงพ่อต้องบอกว่าถ้างั้นนะเดี๋ยวให้พระเนี่ยมาอยู่อีกฝั่งนึง นอนแบบเหมือนนอนเป็นเพื่อนกับโยมครับแต่ว่าก็แยกฝั่งกันนะครับ ใช่ครับแล้วหลังจากที่ จนออกพรรษาแล้วเนี่ยก็มีการทำบุญใหญ่ทำบุญที่วัดนะครับทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเปรตเพราะว่าที่วัดเนี่ย เดิมแล้วเนี่ยก็จะมีเปรตแต่ตามความเชื่อนะครับจะมีเปรตหนึ่งตัวก็คือเปรตเยมา เปรตเยมาก็คือเป็นคนที่เขาคอยล้างของให้วัดครับล้างถ้วยล้างชามเขาก็จะนิสัยเหมือนตลาดนะครับเวลาพระบิณฑบาตมาแล้วเขาก็จะเก็บของ
อืม
ตอนก่อนที่พระจะฉันนะครับ แกก็จะเก็บของอันไหนที่เป็นของดีๆเป็นอะไรเงี้ยแกก็จะเก็บเอาไว้ไปกินก่อน โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตจากพระ พระอาจารย์ท่านก็เลยให้ทำบุญแล้วพอหลังจากนั้นก็เรื่องพวกนี้ก็ไม่ได้มีเกิดขึ้นอีกเลยครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ไม่มีครับ
ครับ เปรตตลาด
ใช่ครับเรื่องก็ ใช่ครับเรื่องก็ประมาณนี้ครับ
เท่ากับว่าวัดตอนนั้นมีเปรต2ตัวแล้วเป็ดตากับเป็ดยายใช่เปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โฮเรื่องนี้เห็นไหมครับทุกคนครับมันเป็นเรื่องของจริงๆต้องใช้วิจารณญาณนะครับแล้วก็ความเชื่อนะครับแต่ความเชื่อ
ใช่ครับ
ที่ไปเอาของวัดโดยที่ไม่ได้รับ อนุญาตหรือแม้กระทั่งสังฆทานเองที่ตลาดเนี่ยก่อนที่เสียชีวิตเนี่ยก็เรียกว่าขโมยนะขโมยเข้าไปอยู่ในกุฏิของตัวเองอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วก็การที่ทำแบบเนี้ยเขามีชื่อเรียกเปรตด้วยนะ
ใช่ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีหลายเปรตถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสัก 12 13
ครับ ใช่ครับเป็ ดมีหลายใช่ใช่ครับมีหลายชนิด
เออมันมีหลายชนิดไง เปรตตลาดผมว่าก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งชนิดหนึ่งนะ
ครับ
ว่าคือเราไม่ได้เห็นหน้าชัดเจนอะนะครับ จารย์บ๊องถ้าเห็นหน้าชัดเจนเนี่ยมันอธิบายได้นะ
ใช่ครับ
ว่าลักษณะหน้าหรือ มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อยู่วัดแท้ๆนะ คนเรานะผมว่ามันเป็นบาปแล้วก็กรรมของเขาอะ ที่แม้กระทั่งตัวของตัวเราเอง ก็ไม่สบาย เดินไม่ค่อยจะสะดวกอยู่แล้วแต่นิสัยก็ไม่เปลี่ยนเลย ถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ แล้วพอบั้นปลายชีวิตแล้ว น่าจะเป็นเปรตตลาดแน่เลยใช่ไหมมั่นใจไหมว่าเป็นเปรตตลาด
มั่นใจครับเพราะว่าเพื่อนที่เห็นน่ะ
เออ
เห็นว่าเป็นแบบเห็นเป็นลักษณะหน้าแกครับ
อืม ไหมอยู่วัด
แบบยืนบางใช่ครับบางทีก็เห็นยืนอยู่ข้างต้นตาลแล้วก็เห็นยืนอยู่ข้างกับปล่องเมรุอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ผมไม่เห็นนะครับผมแค่ได้ยินเสียงอย่างเดียว
ครับ แล้วก็จะร้องวี๊ดวี๊ดวี๊ดอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับ
โอ้โฮเห็นไหมอยู่วัด วัดให้ที่หลับที่นอนวัดให้ข้าว แล้วก็ไปขโมยของวัดนะครับโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็ไปกินก่อนพระอีกนะ
ใช่ครับ
เออไปกินก่อนพระอีกอะสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นเปรตนั่นเองครับทุกคนครับ
ใช่
แหม
ผมก็เลยทุกวันนี้ผมก็เลยช่วยงานวัดมากๆเพราะว่าผมไม่รู้ว่าตอนที่ผมไปอยู่วัดอะผมทำอะไรผิดไปบ้างเงี้ยครับ แล้วมีอันไหนที่ผมช่วยงานวัดได้หรือว่าช่วยทำนุบำรุงหรือว่าแบบคอยช่วยเหลือคนอื่นที่แบบมาทำเกี่ยวกับเรื่องพิธีสงฆ์เนี่ยครับ
ครับ อืม
ผมก็ช่วยเต็มที่ครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่าตอนที่ผมเป็นเด็กวัดอะผมทำอะไรผิดไปบ้าง ตอนนั้นนะครับ
อืม อุ๊ยได้บุญเยอะครับจารย์บ๊องนอกจากช่วยเรื่องของพิธีขาวดำแล้วเนี่ยแล้วการที่อาจารย์บ๊องเนี่ย เปล่งเสียงออกมาพูดออกมาช่วยในเรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ย มันได้บุญด้วยนะครับ
ครับ
ได้บุญมากๆเลยนี่ทางด้านความเชื่อนะ เออ ถ้าชาติหน้ามีจริงอาจารย์บ๊องก็จะ หาเงินได้เกี่ยวข้องกับการพูดนี่แหละ
โหสาธุเลยครับ
เอออันนี้เป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อนะอันนี้เล่าฟัง
<laughs> ครับ
สนุกสนุกใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยแล้วกัน
ครับ
เนาะเออถ้าได้พูด เกี่ยวกับวัดสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเนี่ยโอ้ได้บุญมากเลยครับ เนาะ ขอบคุณอาจารย์บองมากๆครับสำหรับเรื่อง
ครับ
เปรตตลาดครับในวันนี้นะ โอ
ได้ค้รับ
อาจารย์บ้อง มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้กับพวกเราชาวฮุกไฟได้ติดตามกันไหม
อ่ามีครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะชวนเที่ยวครับ ก็คือ
ไปเที่ยวไหน
วันศุกร์นี้นะครับผมจะเดินทางไปนมัสการพระธาตุดอยจิกจ้องคล้องคำครับที่ลำปาง
อืม อืม
เป็นทริปเดินป่า ระยะทางประมาณ 4.7 โล
ครับ
เป็นหารเฉลี่ยครับ
ครับ
ด้านบนยอดดอยเนี่ยมีพระธาตุจิกจ้องคล้องคำ ก็จะขึ้นไปทำความสะอาดพระธาตุแล้วก็ทำความสะอาด บริเวณรอบๆพระธาตุครับ
ไอ้ที่เล่าให้ผมฟังครั้งนั้นเปล่า
แล้วก็มันเป็นทริป ใช่ครับเป็นทริปเดินป่าด้วย
จะไปอีกครั้งใช่เปล่า
ใช่ครับจะไปอีกครั้งครับ
โอ้โฮโคตรสวยเลยทุกคนโคตรสวยเลย มันคือสิ่งมหัศจรรย์มากๆนะพระธาตุกิจจ้องจ้องคำ
ใช่ครับที่อันนี้ที่ลำปางแต่ว่าที่เล่าให้คุณแบงค์ฟังรอบนั้นนะครับอันนั้นเป็นพระธาตุดอยหนอกอยู่ลำปางเหมือนกันแต่ว่าเป็นเขตติดต่อระหว่างพะเยากับลำปาง
อ๋อ อ๋อเป็นอีกอันหนึ่งที่เล่าแล้วโคตรสวยเลยอื้อฮือ
ใช่ครับ
อันเนี้ยเก็บภาพมาฝากด้วยแล้วกันนะ
ได้เลยครับ
ฝากส่งตะวันมาแต่ถ้าไม่มีเรื่องอะไรก็ไม่เป็นไรนะ
<laughs> ก็ไม่อยากมีคอนเทนต์เหมือนกันครับ
ไม่ค่อยอยากจะมีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรแต่หมายความว่าคือ
<laughs>
ก็ ไม่ได้เจออะไรก็ไม่เป็นไรแต่ขออยากดูรูปไงจารย์บ้องถ่ายรูปสวยไง
โอ้ ได้เลยครับ
แล้วผมรักพระธาตุไงผมชอบพระธาตุครับเออแล้วผมผูกพันเกี่ยวกับพระธาตุทางภาคเหนือไงครูบาที่นับถือก็อยู่ทางภาคเหนือแล้วผมไปอยู่กับท่านบนเขาอะไรก็แล้วแต่ผมเห็นพระธาตุไงครับพระธาตุที่ท่านไปสร้างไว้บนเขาบนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ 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 อื
แล้วผมชอบเกี่ยวกับเรื่องของ
ม
ศิลปะของพระธาตุทางภาคเหนือไง
ครับ
อ๋อผมรักพระธาตุไงครับยังไงฝากด้วยนะจารย์บ้องนะถึงแม้ไม่เจออะไรก็ไม่เป็นไรนะแต่เจอก็ดี
ได้เลยครับ <laughs> ครับผมเดี๋ยว
<laughs> เจอก็ไม่ดีสิใช่เปล่า <chuckles> อาจารย์บ้อง
ใช่ <laughs> เดี๋ยวรอบครับ
ยังไงครับยังไง
แล้วก็ รอบหน้านะครับเดี๋ยวจะเอาเรื่องป่าแบบ เรียว <laughs> แบบว่าน่ากลัวน่ากลัวมานะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่ ไปเดินป่าแบบ ยาวอันนี้ก็คือยาวที่สุดที่เคยเดินมานะก็คือ6 คืน7
อา
วัน
โอ้โฮเต็มๆเลยนะเจอเต็มๆเลยนะเนี้ย
ใช่ครับมันมีหลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะ
โอ้โฮ โอ้โฮได้เลยครับได้เลยครับจารย์บ้องครับรอเลยนะรอเลยนะ
ได้เลยครับ
เออแต่ทริปล่าสุดนี้ก็ ไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะ
<laughs> ก็
อะ
มีข่าวเพิ่งออกไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับว่ามีนักวิ่งเทรลเนี่ยเสียชีวิตในระหว่างที่วิ่ง
ขอแสดงความเสียใจเอาจริงๆผมหยอกเล่นเฉยๆยังไงขอให้อาจารย์บ้องแล้วก็ทีมงานปลอดภัยแล้วกัน
ครับ
จะยังไงก็แล้วแต่ขอให้ปลอดภัยแล้วก็มีความสุข
ครับผม
กับทริปนี้มากๆนะครับอาจารย์บ้องนะ
ครับสาธุครับ ครับผม
โอ้สาธุสาธุ
ได้เลยครับ
สาธุครับอาจารย์บ้องขอบคุณมากๆเลยครับไว้เจอกันนะครับอาจารย์บ้องครับ
ครับผม ครับ ครับผมครับขอบพระคุณเช่นกันนะครับ
ครับ ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับส่วนใครถ้าอยากลงโฆษณากับคืนเผาผีโทรเข้ามาเลยที่เบอร์ 099-416-2392 รับชมคลิปต่อไปได้เลยครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน